สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสถานีแห่งความสุขอีกเช่นเคยนะครับมีใครยังติดตามอดีตเมมเบอร์ forty-eight Group อยู่บ้างครับและแน่นอนครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูกันครับว่าหลังจากออกจาก forty-eight Group เมืองไทยแล้วเธอกำลังทำอะไรกันอยู่บ้างนะครับใช้ชีวิตยังไงทำอาชีพอะไรกันบ้างถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ถ้าอยากให้เพื่อนรู้ด้วยก็ให้กดแชร์แต่ถ้าคุณอยากติดตามคลิปใหม่ๆจากผมก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครเขาเลย เรามาเริ่มกันที่วงบินกันก่อนเลยครับซึ่งวง CGM48 ตอนนี้ปัจจุบันนะครับในวันที่ผมอัดเสียงเนาะ สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีคนจบการศึกษาไปแล้วทั้งหมด เจ็ด คนครับเดี๋ยวผมจะไล่ตามลำดับที่เธอประกาศจบการศึกษาเลยนะครับซึ่งเริ่มต้นกันที่ปีโป้พลอยพันธิกุลตรีพรมกุลาการหรือว่าชื่อเดิมก็คือจิรัติการทัศสีนั่นเองครับผม ปัจจุบันเป็นศิลปินในสังกัด Independent Record ในชื่อ Melfius มีผลงานเพลงล่าสุดคือ Just Not Today ไม่ใช่วันนี้ครับ
Just not today. เมื่อคืนฝันถึงเลยลืมไม่ได้ I miss you.
คนต่อมาครับกับนิชานิชารีสังคทัศน์ณอยุธยาปัจจุบันใช้ชีวิตนักศึกษาในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะสื่อสารมวลชนหลักสูตรภาพยนตร์ดิจิทัลครับ ต่อมาปริมะชุติปภารัตนกรยานวุฒิปัจจุบันเป็นนางแบบและนักแสดงบ้างบางครั้งโดยผลงานการแสดงชิ้นล่าสุดคือมิวสิกวิดีโอเพลง Just Not Today ของ Melfius หรือ People นั่นเองครับ
ซ่อนเอาไว้ ทั้งเพลงเก่าๆที่เคยเปิดให้ฟังฉันยังจำได้
ต่อมาเจดารวินดาอลันปัจจุบันใช้ชีวิตสนุกสนานน่ารักสมวัยในอายุ สิบเจ็ด ปียังไม่มีผลงานด้านบันเทิงออกมาให้ได้รับชมกันครับ ต่อมาทูแบมพิชชาพรวัฒนาทองทินปัจจุบันดำเนินชีวิตตามปกติชนเติบโตอย่างดีในวัย สิบแปด ปียังไม่มีผลงานด้านบันเทิงออกมาให้รับชมกันครับ ต่อมามิวชยานันท์เจ็ดพี่น้องร่วมใจปัจจุบันเป็นเกมเมอร์มักจะเล่นเกมออนไลน์เป็นหลักเช่น Grand Theft Auto V ในเซิร์ฟ ไฟว์ เอ็ม โดยใช้ชื่อในเกมว่า Whip Cream หรือว่า Overwatch สอง เป็นต้นนะครับปัจจุบันมีความรักสดใสตามประสาวัยรุ่นไปแล้วครับ และคนล่าสุดครับผมก็คือพี่ออมครับผมออมปุญญวีจึงเจริญปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระนะครับเพิ่งมีผลงานการแสดงในภาพยนตร์เรื่องอนงในบทโซดาซึ่งเป็นบทสมทบในเรื่องนะครับตอนนี้ยังสามารถไปหาดูภาพยนตร์เรื่องอนงนะครับที่พี่ออมไปแสดงได้ที่โรงภาพยนตร์ใกล้บ้านคุณเลยครับ และนี่แหละครับก็คือ เมมเบอร์ CGM48 นะครับที่จบการศึกษาไปแล้ว เดี๋ยวไปต่อกับ BNK เลยครับผม ปัจจุบันนะครับ BNK48 มีคนออกจากวงไปแล้วถึง ห้าสิบเก้า คนเลยนะครับ ซึ่งผมจะเริ่มเรียงตามลำดับที่จบการศึกษาเลย ดังนั้นเรามาเริ่มต้นกันที่คิดแคทวัสมนพงวานิชเลย ปัจจุบันเป็นอินฟลูเอนเซอร์และเป็นผู้จัดจำหน่ายของเล่นนำเข้าจากญี่ปุ่น ชื่อร้านว่ามิมิวทอยส์ มีแมวสามตัวชื่อว่าฮันนี่ เลมอน และกัจจังครับ ต่อมาครับซินซินไอราดาทวัฒน์ผ่องศรี ปัจจุบันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ยูทูบเบอร์ นักร้องค่ายโฮมรันมิวสิก และเจ้าของธุรกิจไอราที่ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องสำอางประเภทลิปกลอสและลิปทินครับ
ในเธอบอกกับฉันจะไม่มีวันทิ้งกัน จะรัก
ต่อมาแจนเจสุภาเครือแตง ปัจจุบันเป็นนักร้องนักแสดงอิสระ และกำลังคบหาอย่างเปิดเผยกับปูแบ็คเฮดครับ ต่อมาน้ำหอมคริสตินลาเซน ปัจจุบันเป็นเด็กสาวน่ารักในวัย ยี่สิบสอง ปี ใช้ชีวิตสนุกสนานตามวัย ยังไม่มีผลงานด้านบันเทิงออกมาให้รับชมกันครับ และผมก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาได้ย้ายไปต่างประเทศถาวรหรือยัง หรือว่าเขากลับมาอยู่ไทยแล้ว หรือยังไงใครรู้ Comment บอกไว้ได้เลยนะครับ ต่อมาแคนนายิกาศรีเนียน ปัจจุบันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ นักร้อง อดีตที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาแนวทางการป้องกัน และแก้ไขปัญหาจากภัยขยะที่ส่งผลกระทบต่อประชาชน และอดีตที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการศึกษาอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เกม และ อีสปอร์ต เป็นหนึ่งในผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์พรรคก้าวไกลลำดับที่ ห้าสิบสาม ปัจจุบันได้มีหวานใจมาดูแลกันและกันแล้วครับ ต่อมาเมษาจีนะวิจารณะ ปัจจุบันเป็นเน็ตไอดอล เป็นนักคอสเพย์บ้าง มาพร้อมกับสไตล์การแต่งตัวที่ทั้งน่ารักและเซ็กซี่ในเวลาเดียวกัน ต่อมาดีนี่พิมนิพาตั้งสกุล ปัจจุบันเป็นเน็ตไอดอล เลี้ยงแมวหนึ่งตัวชื่อซูปรา และยังไม่มีผลงานบันเทิงออกมาให้ได้รับชมกันครับ ต่อมาอิซุรินะรีนะอิซุตะ อันนี้เรียกว่าจบการศึกษาได้ไหม อาจจะใช้คำว่าย้ายไปก็ได้นะครับ หรือเอาเรียกในฐานะนี้ก็คือจบการศึกษาจาก BNK48 เพื่อไปรับตำแหน่งชิไฮนิน และเป็น member ของวง CGM48 ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ต่อมาเค้กนวพรจันทร์สุข ปัจจุบันเป็นนักแสดง นักร้องในสังกัด Love is Entertainment กำลังถ่ายทำซีรีส์เรื่อง Unlock Your Love รักได้ไหมใหญ่ตัวร้าย สามารถรับชมได้เร็วๆนี้ครับ ต่อมาไมร่ามะอิระคูยาม่า ปัจจุบันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ครีเอเตอร์ และนางแบบ และยังไม่มีผลงานด้านบันเทิงออกมาให้ได้รับชมกันนะครับ ต่อมาแนทเทอรีน ดุสิตากิติสารกุลชัย ปัจจุบันเป็นนักร้อง นักแสดง อินฟลูเอนเซอร์ และยูทูบเบอร์ มีผลงานเพลงจีบก่อนผิดไหม เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และมีคนมาดูแลหัวใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
จีบก่อนผิดไหมฮะเธอจะรู้ตัวก่อนไหมฮะถ้าฉันชอบเธอ
ต่อมา อุ้ม ณัชชากฤษดาสิมะ ปัจจุบันเป็นนักร้อง เน็ตไอดอล อินฟลูเอนเซอร์ และยูทูบเบอร์ มีผลงานการ cover และ vlog ออกมาบ้างเป็นครั้งคราว
ได้รักเธอก็พอ ไม่ได้ขออะไรมากไปกว่านี้เลย แค่อยู่ในช่วงวินาทีที่มีเธออยู่ตรงนี้
ต่อมาครับ นิ้งมนัญญาเกาะจู ปัจจุบันเป็นครีเอเตอร์และเป็นแม่ค้าบ้างเป็นครั้งคราว ปัจจุบันก็มีผู้มาดูแลหัวใจแล้วเช่นกัน ต่อมาครับ จูเน่เพลินพิชยาโกมลารชุน ปัจจุบันเป็นนักแสดง นักร้อง อินฟลูเอนเซอร์ มีผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดคือ โอ เอ็ม จี รักจังหวะผิดจังหวะ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ต่อมา เข่งจุฑามาศคนทา ปัจจุบันเป็นเน็ตไอดอล นักร้อง มีผลงานการ cover ออกมาให้ฟังอยู่ประปรายเรื่อยๆครับ
เมื่อเธอไม่รักที่ไม่ทำให้เธอต้องเสียใจ ได้รักเขาแล้วจะรู้ว่ามันช่างสวยงามแค่ไหนเธอได้รักไม่ต้องกลัวว่าเธอจะเสียใจโปรดรู้ว่ารักครั้งนี้จะไม่ยากสักเท่าไรดีใจหรือเปล่า
ต่อมา ฟีฟ่า ปวีธิดาสกุลพิพัฒน์ ปัจจุบันเป็นนักร้องในกลุ่มศิลปิน โปรเจกต์ ห้าสิบสอง มีผลงานเพลงแรกคือไม่ตรงปกครับ
ไม่ต้องปกสักนิดสักนิดสักนิดหน้าตาเธอดูไม่ชิคดูไม่เหมือนว่าปลาเกาหลีเธอเธอพูดไม่
ต่อมา มิวนิก นันนภัทร เลิศนามเชิดสกุล ปัจจุบันเป็นอินฟลูเอนเซอร์และนักแสดงในสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี สามารถติดตามผลงานการแสดงภายใต้สังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี ได้เร็วๆนี้ครับ ต่อมา ฝ้ายสุมิตาดวงแก้ว ปัจจุบันเป็นนักร้อง นักแสดง ยูทูบเบอร์ และอินฟลูเอนเซอร์ โดยใช้ชื่อในวงการดนตรีว่า ฝ้ายกู๊ดเกิร์ล ภายใต้สังกัด Warner Music Thailand ครับ
Just show me what you have here is real now or never.
ต่อมา จีจี้ ณัฐกฤตาสังดำรุ ปัจจุบันเป็นเน็ตไอดอล อินฟลูเอนเซอร์ และยังไม่มีผลงานด้านการบันเทิงออกมาให้ได้รับชมกันนะครับ ถัดมากับมิวสิกแพรวาสุธรรมพงศ์ปัจจุบันเป็นนักแสดง นักร้อง นักพากย์และอินฟลูเอนเซอร์ มีผลงานการ cover การแสดง และการพากย์ให้เห็นอยู่เรื่อยๆ เช่นแสดงในซีรีส์เรื่องหมอตลอดกาล Once a Doctor Always a Doctor เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในบทฝนวรดา พากย์เสียงตัวละครอิวาโตะซูซูเมะในภาพยนตร์ การผนึกประตูของซูซูเมะเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเธอนั้นได้เปิดเผยว่าตัวเองมีแฟนแล้ว คือสาวหล่อท่านหนึ่ง ที่เธอยังไม่เปิดเผยว่าเป็นใครกัน ต่อไปครับกับแบมบูจนิสตาตันสิริ ปัจจุบันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ มีเป็นพรีเซนเตอร์และนางแบบบ้างเป็นครั้งคราว และมีหมาหนึ่งตัวชื่อว่าหมูตุ๋นครับ ต่อมาวิวกมลธิดาโรจน์ทวีนิธิ ปัจจุบันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ รับงานถ่ายแบบและงานทั่วๆไป มีแฮมสเตอร์หนึ่งตัวชื่อว่าพี่วิบครับ ถัดมาโมบายพิมรพัฒน์พดุงวัฒนโชค ปัจจุบันเป็นนักแสดง อินฟลูเอนเซอร์ ยูทูบเบอร์ และนักร้องในสังกัด Love is Entertainment และผู้ก่อตั้งแบรนด์รองเท้า I Use Mobile Everyday รวมถึงเป็นหนึ่งในสมาชิกช่อง เซอร์ติสด้วยครับ ต่อมาไข่มุกวรัตยาดีสมเลิศ ปัจจุบันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ นักร้อง ยูทูบเบอร์ และนางแบบ มีผลงานการ cover และ vlog รวมถึงการถ่ายแบบออกมาให้ดูอยู่เรื่อยๆครับ ต่อมาเจนนิส เจนนิสโอประเสริฐ ปัจจุบันเป็นนักแสดง นักร้อง อินฟลูเอนเซอร์ นักพากย์ ช่างสักและนักออกแบบรอยสักที่ร้าน Anonymous และกำลังจะมีผลงานภาพยนตร์ที่จะเข้าฉายในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมอย่าง The Cursed Land แดนสาป โดยเนรมิตหนังฟิล์ม รวมถึงกำลังจะเปิดร้านอาหารร่วมกับเจน ซึ่งเป็นร้านเนื้อย่างญี่ปุ่นชื่อว่ากินปะยากินิกุ ซึ่งจะเปิดให้บริการถึงเวลาตีสอง โดยกำลังจะเปิดบริการในเร็วๆนี้ครับ ต่อมา จิ๊บ สุชยาแสนโคตร ปัจจุบันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ คอสเพลเยอร์ และสตรีมเมอร์ มีไลฟ์ทุกวันอังคาร พฤหัส เสาร์ เวลา สองทุ่มตรงบน Twitch โดยเธอนั้นได้อยู่ในสังกัด Talon ซึ่งเป็นสังกัด e-สปอร์ต ชื่อดังระดับโลกนั่นเองครับ ต่อมาก่อนวทูสิริ ภูวปัญญาสิริ ปัจจุบันเป็นอินฟลูเอนเซอร์และนักร้องในสังกัด Unique Entertainment มีผลงานการ cover เพลง ไม่พูดก็ได้ยิน Unspoken Word ร่วมกับตาหวาน เนยและออนครับ
พอเธอนะมันเหมือนระเบิดเวลาทำร้ายกันอย่าฝืนใจ
ต่อมา น้ำใส พิชยาภานาถา ปัจจุบันเป็นอินฟลูเอนเซอร์อิสระและยูทูบเบอร์ มี vlog บ้างเป็นประปราย ต่อไปครับกับออนพัชนันเจียจิรโชติปัจจุบันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ นางแบบ และ ซี อี โอ ของ Unique Entertainment ปัจจุบันยังไม่มีผลงานในวงการบันเทิงให้รับชมเป็นระยะเวลากว่า สอง ปีแล้วครับ ถัดไปจ๋าณปภัสวรพฤทธานนท์ ปัจจุบันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ นางแบบ และว่าที่เภสัชกร ที่เพิ่งจะเข้าพิธีรับเสื้อกาวไปหมาดๆ มักจะเห็นภาพเธอสลับกับการทำแลบยาอยู่บ่อยครั้ง ถัดไป เจน กุลจิรณัฐวรรักษา หรือนามสกุลเดิม อินทรศิลป์ ปัจจุบันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ นักแสดง และนักร้อง มีผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดคือ Home Room ยี่สิบเก้า ตัวประกัน เร็วๆนี้ทาง True ไอ ดี และผลงานเพลงล่าสุดคือ อยากชวนแกข้ามเฟรนด์โซน ที่ไปร่วม featuring กับกีกี้มา รวมถึงรวมหุ้นกับเจนนิสเพื่อเปิดร้านเนื้อย่างญี่ปุ่นที่มีชื่อว่า กินปะยากินิกุ โดยจะเริ่มเปิดบริการเร็วๆนี้ครับ
อยากขยับเขยื้อนเลื่อนจากเพื่อนให้กลายเป็นแฟน ก็อยากจะควงแขนแล้วบอกนี่แฟนฉันนะ
ต่อมา เนย การธีราวัชรทัศนกุล ปัจจุบันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ นักร้องและนางแบบในสังกัด Unique Entertainment มีผลงานการถ่ายแบบออกมาให้เห็นบ้างเป็นประปรายครับ ต่อมา ตาหวานอิสราภาทวัฒน์ภักดี ปัจจุบันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ และนักร้องในสังกัด Unique Entertainment มีผลงานการ cover ออกมาให้รับชมผ่านทาง YouTube ของเธอเอง
ก็มันชอบเธอไปหมด ชอบทุกๆอย่าง ชอบเธอมากกว่าใคร ก็มันชอบมาตลอด เลิกไม่ได้หรอก ฉันไม่ขอเผื่อใจ
ต่อมา ปัน ปันสิกรติยกร ปัจจุบันเป็นเน็ตไอดอล ใช้ชีวิตอย่างสดใสในวัย ยี่สิบสี่ ปี มักมีวิดีโอการเต้น หรือ cover ออกมาให้รับชมอยู่บ่อยครั้ง ต่อมา เปี่ยม รินรดาอินไทยสงฆ์ ปัจจุบันเป็นคอสเพลเยอร์ นางแบบ อินฟลูเอนเซอร์ และผู้จัดการวงไอดอลวง ซึคุโยมิ ไอดอลหญิงสาวบนดวงจันทร์ผู้ปกครองเขตแดนระหว่างแสงสว่างและความมืด ถัดมากับน้ำหนึ่ง มิลินดอกเทียน ปัจจุบันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ นักร้องและยูทูบเบอร์ ที่มีช่องของตัวเอง รวมถึงเป็นหนึ่งในสมาชิกช่องเซอร์ติส และเพิ่งมีผลงานเพลงออกมาใหม่ในเพลง Under the Sun ครับ
ถ้าเราใกล้กันกว่านี้ขึ้นมา ฉันจะต้านเธอไว้แค่ไหน
ต่อมา ปูเป้ จิรดาภาอินทจักร ปัจจุบันเป็นอินฟลูเอนเซอร์และยูทูบเบอร์ มีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง ที่มักจะลงคลิป vlog อยู่เสมอๆ รวมถึงเป็นหนึ่งในสมาชิกช่องเซอร์ติสด้วยครับ ต่อมา เคส กรพัฒน์ นินประภา ปัจจุบันได้หายหน้าหายตาไปเลยครับ หลังจากไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ โดยเธอไม่ได้ทิ้งช่องทางการติดตามไว้สักช่องทางเดียวเลย ต่อมา ไมค์ ปณิสาศรีละเลิง ปัจจุบันเป็นสตรีมเมอร์ มักจะมาสตรีมที่ Twitch อยู่บ่อยครั้ง มีทั้งเล่นเกมและคุยกัน ต่อมาแก้วณัฐรุจาชุติวันโสพล ปัจจุบันเป็นอินฟลูเอนเซอร์และนักร้องและเจ้าของแบรนด์คลาวที่เธอนั้นมักจะมีผลงานเพลงและผลงานการ cover ออกมาให้ฟังอยู่บ่อยครั้ง รวมถึงเป็นหนึ่งในสมาชิกช่องเซอร์ติสด้วยครับ ต่อมา พิมพ์ นิชารี วชิระลาภไพฑูรย์ ปัจจุบันใช้ชีวิตวัยรุ่นอย่างสดใสสมวัยในวัย สิบแปด ปี ยังไม่มีผลงานด้านบันเทิงออกมาให้ได้รับชม อยู่ภายใต้สังกัด ไอ แอม ครับ ต่อมา แพมแพม สาริสาวรสุนทร ปัจจุบันปีนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ใช้ชีวิตน่ารักสมวัย ยังไม่มีผลงานบันเทิงออกมาให้ได้เห็น อยู่ภายใต้สังกัด ไอ แอม เช่นเดียวกัน ต่อมา เชอปรางอารีกุล ปัจจุบันเป็นนักแสดง นางแบบ อินฟลูเอนเซอร์ และผู้จัดการวง BNK48 หรือชิไฮนิน โดยล่าสุดชื่อของเชอปางอารีกุล ได้ปรากฏอยู่ในซีรีส์เรื่อง อังคารคลุมโปง เอ็กซ์ตรีม บน Netflix และภาพยนตร์เรื่อง พนอ ภาพยนตร์ภาคก่อนของจักรวาลลองของ ที่จะเน้นเรื่องราวต้นกำเนิดตัวละครของครูพนอ ตัวเอกประจำภาพยนตร์เรื่องลองของ โดยทั้งสองเรื่องนี้ยังไม่มีกำหนดเข้าฉายแต่อย่างใดครับ ต่อมา มิโอริ โอคุโบะ ปัจจุบันย้ายกลับประเทศญี่ปุ่นไปแล้ว โดยเธอได้เข้าสังกัดอเวเลีย เมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นบริษัทตัวแทนจัดการงานบันเทิงให้กับศิลปิน คาดว่าจะมีผลงานออกมาให้เห็นเร็วๆนี้ครับ ต่อมา ฟอนต์ ณัฐิชา จันทรวารีเลขา ปัจจุบันเป็นหนึ่งในสมาชิกของคาร่า รวมถึงเป็นอินฟลูเอนเซอร์ นักร้อง และคาดว่ากำลังจะเดินหน้าเข้าสู่การแสดงในเร็วๆนี้ครับ ต่อมา นิวชัญญาภัคนุ่มประสบ ปัจจุบันเป็นหนึ่งในสมาชิกของคาร่า โดย rename ตัวเองใหม่เป็นชัญญาคาร่าครับ ต่อมา นิกกี้ วรินรัตน์ยนต์ประสงค์ ปัจจุบันเป็นหนึ่งในสมาชิกของคาร่า รวมถึงเป็นอินฟลูเอนเซอร์ โฆษณาสินค้าต่างๆครับ ต่อมา จีจี้ ณัฐกุล พิมพ์ธงชัยกุล ปัจจุบันเป็นนักแสดงที่กำลังถ่ายละครเรื่อง นักตบบ้านโคกปัง ที่กำลังจะออกอากาศผ่านทางช่องวัน เร็วๆนี้ครับ ต่อมา มายู กวิศราสิงห์ปลอด ปัจจุบันเริ่มต้นด้วยการเป็นนางแบบและยูทูบเบอร์ เพิ่งมีการลงประเดิมคลิปในช่องไปสองคลิป และคาดว่าจะมีผลงานเพลงที่ทำเอง หรือ cover ออกมาให้ได้รับชมกันครับ ต่อมา สตางค์ ตริสาปรีชาตั้งกิจ ปัจจุบันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ และเพิ่งเซ็นสัญญาเข้าค่าย Kiddo Record ในสังกัด Love is Entertainment ไปหมาดๆ คงจะมีผลงานเพลงออกมาให้ได้รับฟังกันเร็วๆนี้นะครับ ต่อมา รตา ชินกระจ่างจิต ปัจจุบันเริ่มการเป็นคอสเพลเยอร์แบบเต็มตัว และรับงานอิสระทั่วไป และสุดท้ายครับ นายภัทรนรินทร์เหมือนฤทธิ์ พาขวัญน้อยใจบุญ แพนด้าจิดาภาแช่มช้อย ขมิ้นมณิภารู้ปัญญา มินมินรัชยาทัพคุณานนท์ ผักขมศิริการชินวัตรสุวรรณ และวีวีรยาจาง ทั้งหมดนี้ปัจจุบันออกมารับงานอิสระ และติดตามผลงานของเธอได้เร็วๆนี้ครับ ช้าก่อนครับทุกคน ตอนนี้ BNK ที่ผมนับได้มี ห้าสิบแปด คนครับ คนที่ ห้าสิบเก้า ก็คือพี่ออมนั่นเองครับผม พี่ออมปุญญวีจึงเจริญ อดีตเนี่ยเป็น BNK48 รุ่นที่ สอง นะครับ แต่ต้องจบการศึกษาออกจาก BNK48 ไป เพื่อไปเป็น member พ่วงกับตำแหน่งกัปตัน ที่วง CGM48 ที่เชียงใหม่นะครับ และปัจจุบันอย่างที่พูดไปตอนต้นครับ ก็ได้จบการศึกษาออกจาก CGM48 แล้ว เป็นนักแสดงอิสระครับ เพิ่งรับงานแรกก็คือหนังเรื่องอนงในบทโซดานั่นเองครับ และนี่แหละครับก็คือทั้งหมดของวันนี้ที่ผมพาไปส่องว่าหลังจากจบการศึกษาไปแล้ว พวกเธอนั้นไปทำอะไรกันบ้าง และใช้ชีวิตอย่างไรประกอบอาชีพอะไรนะครับ ผมมองว่า BNK หรือ CGM48 เนี่ยเหมือนเป็นโรงฝึกหัดของหญิงสาวกลุ่มนี้นะครับ เป็นโรงเรียนสำหรับฝึกด้านการแสดง การกล้าแสดงออก ฝึกทักษะต่างๆ เพื่อที่วันหนึ่งเธอออกจากโรงเรียนนี้ไปแล้ว เธอจะได้นำทักษะตรงนี้ไปใช้ในการประกอบอาชีพนั่นเองนะครับ แล้วคุณล่ะครับ ได้กดติดตามอดีต เมมเบอร์ โฟร์ตี้เอท Group Thailand คนไหนไว้บ้าง Comment บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยครับ ฝากกด Like กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ชอบคลิปนี้กด Like อยากให้เพื่อนดูกดแชร์ แต่ถ้าอยากติดตามผมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปยาวๆ คลิป short หรือว่าการแจ้งเตือนโพสต์ต่างๆจากผมสถานีแห่งความสุขก่อนใครเขาเลย และก็อย่าลืมไปติดตามผมใน TikTok ด้วยนะครับ ในนั้นจะมีคอนเทนต์บางอย่างที่ไม่มีในนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ติดตามผมได้ทุกวันเสาร์เวลา สิบโมงตรง ทางช่องสถานีแห่งความสุขที่เดียวครับ แล้วเจอกันใหม่ในเสาร์หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บุยบุย สวัสดีจ้า